Yeah, for next year.
อ่า เบิ่งซะก่อนจังเก็บเนาะค่ะพ่อพี่น้อง สวัสดีพ่อพี่น้องจากช่อง YouTube Tui In UK สี่สองแปดเก้านะคะ มื้อนี้ก็คือเก่าเนาะค่ะพ่อพี่น้อง คนชอบหาเห็ด ตากับยายเข้าป่าหาเห็ดประจำค่ะ มาเก็บเห็ดนำตากับยายอีกเด้อจ้าพ่อแม่ยายพ้อแล้วเนี่ย โอ้ย งามๆเลยนี่เบิ่งเด้อเบิ่งดูเบิ่งไกลๆเนี่ย อืม อืมได้ดอกส่ำนี้พอดีงามเลย อืม แม่น มันงามๆเลย
This is
อือฮึ
That one there, over.
อือฮึ เนี่ย
This one's old.
ทางนั้นเฒ่า ที่จริงก็พอเอาได้อยู่ Yeah, I think ค่ะอืม อืมยังบ่ทันเฒ่าดอกแต่ว่าแมงอิหยังก็กินคือกันเนาะพ่อพี่น้อง ทางหนึ่งมันเฒ่าล่ะอันนี้ บ่เอาได้แค่
You missed too many. You lost too many.
อืม โอเคจ้า
Too many up there, come here. No.
เนี่ยเก็บเข้าถุง แยกออกเนาะพ่อพี่น้อง
What about one leaf?
เนี่ย ยังงามอยู่ก็เอาโลดแหล้ว
Yeah.
ฝนตกลมแรง ต้นไม้ก็หัก ต้นนี้ยายเคยเห็นอยู่ ว่ามันมีเห็ดนางรมเนาะพ่อพี่น้อง ตอนนั้นได้แต่เหลียวเบิ่งซื่อๆเอาบ่ได้ ตอนนี้มันหักลงมาแล้วแต่ว่าก็เห็ดก็เฒ่าแล้ว แต่เบิ่งทรงอันเขียวได้อยู่ ตรงนี้เฒ่าแล้ว นั่นตรงนั้นสิเฒ่าแล้ว เนี่ยอันนี้ก็สิ เอออันนี้ก็ยังเอาได้อยู่ ซุมนี้สิเฒ่า นี่ เบิ่งว่าปีหน้าสิเป็นจั่งใดมันสิออกบ่ เนี่ย มามาได้เวลาตัดดอกนี้แล้ว อื่นคือสิบ่เอาบ่ได้แล้วมันเฒ่า ดอก อืม Maggot.
Yeah. Yeah.
You leave the maggot.
Yeah. I'm not leaving them on the tree.
อืม อืม
I'm putting them somewhere else.
อืมมันมีหนอนแล้วก็
It's another.
บ่เอาเมื่อเอาไว้นี่ละเอาไปใส่อันขอนไม้ไว้ มันเกิดอยู่ขอนไม้คิดก่อนนะอ้าวได้เวลาเก็บแล้วอ้าวเก็บออกมานั่นสามดอกน้อยๆของเฮานะแล้วก็งามสะอาดสะอ้านดีว่ายังอืมของธรรมชาติเนาะก็มีแนวอื่นก็มากินนำคือกันล่ะนี่เนาะ Careful your eye. ธรรมชาติโอ้ยน้ำก็หลาย
Bush.
มาดอกหนึ่งอืมเก็บขึ้นมาอืมกำหน่อยนึงดีกว่าบ่ได้เนาะค่ะพ่อพี่น้องตรงนี้ก็มีอยู่สองสามดอกหน่อยๆพาเลาะเบิ่งก่อนเนาะค่ะพ่อพี่น้องตรงนี้ก็ถือกินไปแล้ว <laughs> บ่เหลือของธรรมชาติก็แบ่งปันกันนี่
Too much.
อืม No, no, leave this one.
What's in there?
Leave the small.
Yeah, for next year.
อ่าเบิ่งซะก่อนจังเก็บเนาะค่ะพ่อพี่น้อง
No problem.
<laughs> อ่าเก็บดอกได้ก่อนตาฝรั่งเก็บตัวนี้ก่อนเนาะค่ะพ่อพี่น้อง <laughs> อืม ตัดงามๆบ่เอาขี้ฝุ่นเด้อ นั่น ดอก ก็งามอยู่เด้อพุ่นน่ะ อืม ได้ตรงนี้อีกแล้ว เดี๋ยวเลาะหา เลาะหาเบิ่งอีกก่อนแซ่บๆนะ <laughs> เฮ็ดแหนม เฮ็ดให้ตาฝรั่งก็โอ้ยแซ่บแรงเขาว่า <laughs> โอ้ยเฮ็ดหยังสู่กินก็กินเนาะเจ้า ตาฝรั่งใส่หมกพริกพร้อม ยายถามหาหมกพริกไปไสล่ะ เขากินเบิดแล้ว <laughs> โอ้ หมกพริกก็กินเป็นเนาะค่ะพี่น้อง อันนั้นสิยังบ่ทันเก็บดอกอันนั้น โอ้ย <laughs> เก็บมาเฮาดอกงามๆนะอืม นั่น มาทางนี้อีกเนี่ย เห็ดหูหนูดอกทอกระด้ง นั่น แล้วเห็ดกระด้างเนี่ยเนาะค่ะพ่อพี่น้องแต่ ว่า
Christ almighty.
ยายเอิ้นเห็ดหูหนูดอกทอกระด้ง
Bloody hell.
เห็ดหูหนูดอกทอกระด้ง Can you say
Huh?
เห็ดหูหนู
เห็ดหูหนู
ดอกทอกระด้ง
ดอกดอกกระด้ง Bloody hell, that's big.
<laughs> อืม นี่เลย อืม อืม อืมอืมนั่นนั่น มีอีกอืม กุดกุด นั่น เก็บมาเฮาตาฝรั่งเก็บอีกเก็บอีกนั่นดอก สีน้ำตาลงามๆเลยเนี่ยเด้งๆเลย นั่น เก็บทางนั้นแล้วก็ย้ายมาทางนี้นั่น อืม นี่อีก อืม ยายก็เก็บอันที่มันต่ำ <coughs> ที่ยายพอเก็บได้เนาะค่ะพี่น้อง มันสูงก็เก็บบ่ได้ เอ้า <laughs> ตาฝรั่งปีนอีกแล้ว ปีนเห็ด ตาฝรั่งปีนอีกแล้ว ปีนแต่ต้นไม้ต้นเก่าเก็บเห็ดหูหนู ดอกมันใหญ่หนึ่งอยู่หั่นนะ <laughs> แต่ฝรั่งเคยปีนแล้วเที่ยวหนึ่ง เที่ยวนี้ก็ปีนอีกแล้ว มันดอกใหญ่แล้วนะ เอ้ย ให้ยายไปเก็บไป แต่ฝรั่งโยนลงมา <laughs> นี่ เด้อพี่น้อง นี่ นี่ คุ้มค่าปีนบ่คะ ตาฝรั่ง ใส่ ใส่ อืม อืม ใหญ่อยู่บ่คะ นั่น สุดท้ายก็คือเก่าค่ะพ่อพี่น้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้นะด้วยนะคะชมแล้วก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ช่อง YouTube Tui In UK สี่สองแปดเก้า ให้ยายในเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ